โดยในภาคเช้าสาธุชนพร้อมใจกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรพิมพันธ์ โจวโนะ และกัลยาณมิตร อาภรณ์โอสกะ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย ต่อด้วยพิธีอัญเชิญดอกไม้บุปผาทิพยมงคล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแท่นประกอบพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีอัญเชิญโถบูชาข้าวพระ จากนั้นจึงได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ อีกทั้งยังได้น้อมถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ เมื่อถึงเวลาสว่างสาธุชนพร้อมใจกันกล่าวคำขอขมาต่อพระรัตนตรัย ตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นจึงเข้าสู่บรรยากาศพิธีกดปุ่มไฟส่องสว่างแท่นเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อบูชาพระรัตนตรัยในช่วงเข้าพรรษา ซึ่งการถวายประทีปแสงสว่าง มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ จะทำให้ใจของเราสว่างไสว เข้าถึงธรรมกายภายในได้โดยง่าย และสร้างผังแห่งการได้อริยทรัพย์ภายใน 7 ประการ พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมในเวลาธรรมกาย และร่วมกล่าวคำบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พร้อมกับกล่าวคำบูชาข้าวพระตามเวลาในประเทศไทยค่ะ ภาคบ่ายเป็นพิธีอัญเชิญองค์หลวงปู่ และถวายเครื่องสักการะบูชาธรรม 108 ปี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พร้อมกับกล่าวคำสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี เป็นทำนองสรพัญญะ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกาย ครั้งที่ 217 โดยมีเจ้าภาพ 3 คณะนำผ้าป่ามาร่วมถวาย ซึ่งประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าคือกัลยาณมิตรฮิโรชิ ทาคามิซาวะ กัลยาณมิตรพิมพันธ์โจวโนะ และกัลยาณมิตรยุพินคำล่า ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญทำความสะอาดระบบบำบัดน้ำเสีย นำกล่าวโดยกัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต กัลยาณมิตรกมลทิพย์ ทาคามิซาวะ และกัลยาณมิตรพิมพันธ์โจวโนะ จากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ส่วนสาธุชนได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ทางวัดจึงจัดให้มีพิธีบุพเปตพลีทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ในโอกาสนี้กัลยาณมิตรพัชราชิมิสุได้เป็นประธานบุญพิธี จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่สาธุชนจะได้กล่าวคำอาราธนาศีลห้า ทั้งยังได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล และรับฟังปกิณกธรรมจากท่านประธานสงฆ์พร้อมกับกรวดน้ำและรับพรพระตามลำดับค่ะ